สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รู้ไว้ก่อนไปดูดวง ถามเรื่องตายได้ไหม ถามถึงเนื้อคู่ได้หรือเปล่า คลิปนี้นะคะเป็นการรวมข้อห้ามที่เราไม่ควรทำหรือว่าถามในการดูดวงค่ะ แม้ว่าหลายสำนักดูดวงจะบอกว่าถามได้ทุกเรื่อง แต่เอาเข้าจริงแล้วนะคะ การดูดวงก็มีเรื่องต้องห้ามเหมือนกันนะคะ และที่ต้องห้ามเนี่ยก็เพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อดวงของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะดูดวงแล้วก็แวะมาดูกันได้เลยนะคะ ว่ามีข้อห้ามไหนบ้างที่ห้ามทำค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะไปดูดวงกันบ้างใช่ไหมคะ ว่าปีนี้เราจะมีเรื่องไหนรุ่งบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน การเรียน ความรัก สุขภาพต่างๆ นานามากมาย แต่ทุกคนรู้ไหมคะ ว่าการดูดวงมีข้อห้ามในการถามค่ะ บางคำถามเป็นคำถามที่ไม่ควรถาม และหมอดูที่ดูดวงให้เรา ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คนไหนอะไรก็ตาม เขาก็จะไม่มีทางตอบเราอย่างแน่นอน เพราะคำถามบางคำถาม มันส่งผลเสียกับผู้ที่ถามเอง เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราสามารถป้องกันไว้ได้ค่ะ งั้นเรามาเริ่มรับชมกันเลยนะคะ ว่ามีคำถามแบบไหนบ้างที่ห้ามถามค่ะ ห้ามถามเรื่องแรกคือ ห้ามถามเรื่องของเนื้อคู่นะคะ อย่าสับสนเรื่องของความรักกับเนื้อคู่ค่ะ เพราะถ้าถามเรื่องของความรักกับหมอดู หมอดูทุกคนสามารถถามได้ตอบได้นะคะ เนื่องจากมันไม่ได้เป็นการเฉพาะเจาะจงที่ดวงใครเป็นพิเศษ นอกจากคนที่มาดู แต่ถ้าถามเนื้อคู่เนี่ย มันจะเริ่มเข้าเรื่องแอบหลอนๆแล้วค่ะ ใครกลัวก็ เลื่อนผ่านไปก่อนได้เลยนะคะ คือเนื้อคู่เนี่ยเราอาจจะเคยมีไปสัญญากับใครเขาไว้ในชาติอื่นๆก่อนชาตินี้ ซึ่งถ้าขอให้เราเจอเนื้อคู่เนี่ยก็ไม่รู้นะคะ ว่าเนื้อคู่ของเราจะมาเกิดในชาตินี้แล้วหรือยัง หรือว่ายังไม่เกิด ถ้าเป็นอย่างแรกก็ถือว่าดีไปค่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างหลังมันจะหลายเรื่องเอานะคะ ดังนั้นอย่ามาถามหมอดู แล้วก็อย่าไปขอเนื้อคู่จากวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวจะได้เจ้ากรรมนายเวรมาแทนค่ะ ข้อห้ามเรื่องที่2คือ ห้ามถามเรื่องความตาย ไม่ว่าจะถามหรือทายสิ่งนี้ห้ามทำเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ส่งผลต่อสภาพจิตใจหนักมาก ต่อให้เราจะเป็นคนที่กลัวความตายหรือว่าไม่กลัวความตายก็ตาม มันก็จะเกิดความทุกข์ในใจขึ้นมาทันทีค่ะ แน่นอนว่ายิ่งทุกข์ก็จะยิ่งส่งผลต่อร่างกาย บางคนก็เริ่มป่วย เริ่มมีอาการต่างๆ บางคนก็อาจจะส่งผลต่อจิตใจ เป็นการกลัวการนอนหลับ กลัวตาย อาจจะมีอาการกลัวจนตัวสั่น หรือร้องไห้ได้เลยนะคะ ยิ่งกับคนที่มีสภาพจิตใจย่ำแย่อยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ป่วยอยู่แล้ว จะยิ่งทำให้อาการทรุดหนักลง ดังนั้นไม่ถามหรือไม่ทำนายทายทักจะดีกว่าค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นหมอดูก็จะแนะนำให้คนที่มาดูดวงรักษาสุขภาพ จะเป็นคำพูดที่ดีกว่านั่นเองนะคะ ถัดไปคือ ห้ามถามเรื่องเดิมๆซ้ำๆค่ะ ทุกคนคงเคยได้ยินคำว่า ดวงช้ำใช่ไหมคะ ดวงช้ำเนี่ยเกิดจากการถามซ้ำๆนี่แหละค่ะ เพราะการดูดวงจะยึดจากครั้งแรกในการเปิดไพ่หรือการถามเป็นหลัก ถ้าเราถามคำถามเดิมๆซ้ำๆ คำตอบมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าหมอดูไม่แม่นนะคะ แต่มันทำให้เราเกิดความสับสนนั่นเองค่ะ จะตัดสินว่าแม่นหรือเปล่า ให้ดูช่วงเวลา ที่หมอดูบอกก่อนว่าดวงจะเป็นช่วงนี้ช่วงนั้น ถ้ายังไม่เป๊ะตามที่เขาบอก ค่อยตัดสินใจว่าไม่แม่น ไม่ใช่ว่ายังไม่ถึงกำหนด ก็ไปดูหมออีกแล้ว แถมยังได้คำตอบถูกใจกว่า เลยตัดสินใจว่าหมอคนแรกดูไม่แม่น แต่ไม่ได้คิดเลยว่ามันเกิดจากการที่เราถามย้ำๆซ้ำๆ บอกเลยว่าถึงจะถามหมอดูคนเดิม หรือถามหมอดูสำนักอื่นๆ โอกาสที่คำตอบจะเหมือนเดิมเป็นไปได้ยากนะคะ การดูดวงมันต้องมีไม่ถูกใจ หรือถูกใจบ้างเป็นธรรมดาอยู่แล้ว สรุปง่ายๆก็คือ ดูดวงแล้วให้มันพ้นช่วงที่หมอดูบอกก่อน แล้วค่อยถามใหม่จะ work กว่านั่นเองค่ะ ในการดูดวงห้ามพูดเรื่องโกหก บางคนอยากทดสอบหมอดูด้วยการโกหกข้อมูลต่างๆก็มีค่ะ แต่บอกเลยว่าอย่าหาทำนะคะ มันเป็นการไปดูดวงของใครก็ไม่รู้แบบไม่ตั้งใจ ข้อมูลไหนที่เป็นพื้นฐานอย่างเช่น ชื่อ วันเกิด เวลาเกิดก็บอกได้ค่ะ แต่ถ้าเขาถามเลขบัญชีหรือว่าเลขบัตรประชาชนต่างๆ นั่นหมายถึงว่าเริ่มไม่ดีแล้วนะคะ ต้องคอยสังเกตด้วย ถ้าเรื่องไหนบอกความจริงได้ก็บอก แต่บางเรื่องโกหกได้ก็ต้องโกหกนะคะ พวกหลอกลวงในสังคมมีเยอะมากๆ นอกจากคนที่มาดูดวงแล้ว หมอดูก็ห้ามโกหกดวงเหมือนกันค่ะ เพราะอาชีพนี้ต้องการความแม่นยำ ต้องรักษาคำพูดที่เที่ยงตรงเอาไว้ให้ดี ถ้าโกหกดวงมันก็เหมือนไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ไม่ศรัทธาในพลังของตัวเอง ก็จะทำให้ความสามารถในการดูดวงเสื่อมไปในที่สุด แต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะ การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ดีค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทำเลยนะคะ ข้อห้ามถัดไปคือ ห้ามถามเรื่องดวงของคนอื่น บางคนอยากจะรับรู้เหลือเกินนะคะ ว่าดวงคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง แต่ไม่ได้ถามเจ้าของดวงเลยว่า เขาอนุญาตให้ดูไหม อันนี้ไม่ใช่ว่าดุนะคะ แต่มันไม่ควรทำจริงๆค่ะ ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นแฟนคลับศิลปินนักแสดงหลายๆคน ที่อยากจะรู้ว่าดวงของศิลปินที่เรารัก นักแสดงที่เราปลื้มเป็นยังไง มีแฟนไหม การงานล่ะ โน่นนั่นนี่มากมาย แต่ไม่เคยขออนุญาตจากตัวนักแสดง หรือนักร้องที่ทำเลยนะคะ สิ่งนี้ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติและไม่เคารพคนอื่นมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขานะคะ เราไม่ควรไปก้าวก่าย เช่นเดียวกับหมอดูค่ะ ห้ามดูดวงของคนอื่นด้วยเหมือนกัน แบบอยากจะดูเองว่าดวงคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ทำผิดจรรยาบรรณของหมอดูค่ะ ดังนั้นไม่ควรถามคำถามเรื่องดวงของคนอื่นกันนะคะ ข้อห้ามถัดไปคือ ห้ามถามจี้ เพราะว่าอยากได้คำตอบที่ตรงใจ เมื่อเริ่มไม่ได้คำตอบที่ตรงใจ บางคนก็จะเริ่มพยายามถามคำถาม ที่บีบให้หมอดูตอบตามใจต้องการ เช่น ตอนแรกถามเรื่องความรักช่วงนี้ พอหมอบอกว่าช่วงนี้คนที่เข้ามาไม่ดี เลี่ยงได้ให้เลี่ยง แต่ตัวเราเองชอบเขา ไม่อยากเสียเขาไป ก็จะพยายามถามว่าถ้าเราแก้แบบนั้น ทำแบบนี้ เราจะได้เขาเป็นแฟนใช่ไหม หรืออะไรก็ตาม แต่ที่พยายามจะให้หมอดูตอบว่าใช่ ต้องทำแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ ไม่ได้นะคะ ห้ามทำเป็นอันขาด คือการดูดวงเนี่ยจะถามกว้างไปก็ไม่ดี แคบไปก็ไม่ได้ พยายามถามกลางๆ เช่น ช่วงนี้ความรักเป็นยังไง การเรียนเป็นยังไงบ้าง จะดีกว่าการถามเจาะลึก แล้วก็บีบให้หมอดูตอบตามใจค่ะ ข้อห้ามถัดไปคือ ห้ามถามหรือทายว่าลูกคนไหนดีกว่ากัน อันนี้ใครเป็นพ่อแม่คนหรือว่ามีญาติมีคนรู้จักที่จะไปดูดวงเรื่องลูก ให้บอกเขาหรือว่ารู้กันไว้เลยนะคะว่า ห้ามถามเรื่องลูกคนไหนดีกว่ากันเป็นอันขาด เช่น ลูกคนไหนจะประสบความสำเร็จมากกว่า คนไหนจะดูแลพ่อแม่ได้ดีมากกว่า การไปถามแบบนี้อาจจะส่งผลให้คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ ปฏิบัติกับลูกไม่เท่าเทียม เกิดความลำเอียง แล้วอาจจะทำให้เด็กมีปมในใจว่า พ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน แน่นอนว่าถ้าเด็กมีความรู้สึกที่ไม่ดีแบบนี้ จะส่งผลต่อสภาพจิตใจ และพฤติกรรมต่างๆตามมาด้วย นอกจากพ่อแม่ไม่ควรถามแล้ว หมอดูก็ไม่ควรทักด้วยค่ะ ว่าคนไหนดีกว่าคนไหน เพราะมันส่งผลเสียเหมือนกันทั้งหมด เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ถ้าไม่อยากให้เด็กคนหนึ่งเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีไปตลอดชีวิตค่ะ ข้อห้ามถัดมาคือ ห้ามกดดันจะเอาคำตอบ หรืออยากจะถามแบบทันทีทันใด มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อนี้เชื่อว่าหลายคนมาดูดวง เพราะว่ามีเรื่องร้อนใจ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ แต่การที่จะเร่งรัดเอาคำตอบทันทีทันใด หรือไปกดดันหมอดูเขาเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ แถมยังส่งผลเสียกับหมอดูเองอีกด้วยค่ะ เพราะว่ายิ่งไปกดดัน ไปถามย้ำๆ เพราะอยากให้ตอบไวๆ อาจทำให้อารมณ์ของหมอดูเปลี่ยนแปลง จิตใจไม่สงบมากพอที่จะดู ดวงอาจจะคลาดเคลื่อนได้ แล้วอีกอย่างที่สำคัญเลยก็คือ บางครั้งหมอดูก็ไม่สามารถตอบได้ทันทีทันใด เพราะสภาพจิตใจหรืออะไรต่างๆ ไม่อำนวยให้ทำหน้าที่นี้ได้ในทันที ฉะนั้นใครที่จะมาดูดวง จะต้องเข้าใจก่อนเลยนะคะว่า ค่อยๆถามว่าหมอดูเขาสะดวกดูหรือเปล่า หรือว่าพร้อมดูตอนนี้เลยไหม นอกจากจะเป็นการทำให้ดวงของเราไม่คลาดเคลื่อนแล้ว ยังเป็นมารยาทที่ดีอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็เป็นพื้นฐานในการถามคำถามกับหมอดูนะคะ หากได้รับทราบแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติทำตามกันตามนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ